โซฮอล์เก้าห้าเต็มถังครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมบิดหมดถังอยู่ณขณะนี้ทุกคนครับผม วันนี้ผมได้เจ้า Royal Enfield Himalayan มา ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะขี่ไป เส้นเพชรบูรณ์เหมือนเดิม มาพูดถึงสเปคของเจ้า Royal Enfield Himalayan คันนี้กันบ้างดีกว่า ผมขอพูดสเปคคร่าวๆแล้วกันนะ เครื่องยนต์ สี่ร้อยสิบเอ็ด ซีซี อ่า ยี่สิบห้า แรงม้า จริงๆมันคือ ยี่สิบสี่จุดห้า แรงม้า แต่ขอปัดทุ่นๆเป็น ยี่สิบห้า แรงม้าแล้วกัน แล้วก็ มีแรงบิดอยู่ที่ สามสิบสอง นิวตันเมตร น้ำหนักรวมรถคันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม และที่สำคัญหัวใจหลักของการทำคลิปนี้คือถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันคันนี้อยู่ที่ สิบห้า ลิตร เมื่อกี้ เติมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว reset trip เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะทุกคน ผมก็วิ่งเส้นเพชรบูรณ์เหมือนเดิม Himalayan คันนี้มีห้าเกียร์นะทุกคน ผมนี่เผลองัดเกียร์หกประจำเลยนะ มาต่อกันที่ ท่านั่ง ท่านั่งคันนี้ ผมรู้สึกก็นั่งสบายดีนะ มันเป็นรถ touring กึ่งกึ่งกึ่ง adventure คือรถ adventure อะ ล้อหน้าใหญ่ คันนี้ก็ล้อหน้าใหญ่ล้อยี่สิบเอ็ด ล้อยี่สิบเอ็ดนิ้ว ขี่ผ่าน ขอนไม้ก้อนหิน ท่อนใหญ่ๆได้นะครับ สบายๆหน่อย อีกทั้งแรงบิดอยู่ที่ สามสิบสอง นิวตันเมตร ถือว่าเยอะพอสมควร เพราะรถพวกนี้สังเกตครับว่าแรงม้าที่บอกไป ยี่สิบห้า แรงม้ามันมันไม่ได้เยอะอะไร แต่แรงบิด สามสิบสอง นิวตันเมตรเนี่ยเยอะนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะ แล้ว สิ่งที่ผมพบเจอคือ เขาทำเกียร์หนึ่งออกมาดีมากเลย เพราะว่าเท่าที่ผมสัมผัสได้เนี่ย แรงบิดเขาเยอะ แต่เกียร์หนึ่งเขาไม่พุ่ง แต่ว่าถ้าเราขึ้นเนินขึ้นอะไรใช้เกียร์หนึ่งมันก็ไปได้ปกติอะไปได้เรื่อยๆ ค่อยๆดันไป เอาแรงบิดดันไป ประมาณนี้ครับ แต่พอเปลี่ยนเกียร์สองเนี่ย เกียร์สองเนี่ยกระชาก เกียร์สองขี่มันมากในเมือง แฮนด์สูง พอมันสูงมันก็ทำให้ เลยกระจกของรถยนต์ไปได้ แต่ ผมเจอบ่อยมาก เวลาเซลล์เขาแนะนำใช่ไหม เขาจะบอกว่า รถโอ้รถเราแฮนด์สูงพี่ซอกแซกสบาย ขี่ในเมืองเลยสบายมากเลย เพราะว่า รถรถแฮนด์สูงเนี่ย มัน มันข้าม เนี่ย มันข้ามกระจกรถชาวบ้านเขาหมดเลย แต่เผอิญเซลล์แม่งขายผิดประเทศ นี่ ประเทศไทย กระบะเยอะชิบหาย ผมขี่ยังไงก็ไม่พ้นกระบะ แม่งพอดีกระจกกระบะ พอดีกระจกเนี่ย พวกปาเจโร่อะไรพวกเนี้ย แต่รถยนต์อะข้ามผ่านหมดเลย แล้วรถยนต์ ตอนนี้รถยนต์ประเทศไทยกับพวกรถกระบะรถตู้อะตั้งเยอะพอกันอะ ขี่ยังไงก็ไม่พ้น ซอกแซกคันนี้หลบคันหลบคันเก๋งเจอกระบะ หลบกระบะเจอรถตู้อย่างเงี้ย แต่อันนี้อันนี้เป็นเรื่อง ตลก ตลกหรือเปล่าไม่รู้ ก็ไม่ได้ว่าเซลล์ไม่ได้ว่าเซลล์ แต่แค่อยากเมาส์ให้ฟัง ในส่วนของช่วงล่าง แกนโช้คยาว ผมว่า เท่าที่ผมขี่ก็ดีนะ ไม่ร่อน อาจจะเป็นเพราะด้วยกำลังเครื่อง ไม่ได้ถูกออกแบบมาไว้ให้ทำความเร็ว เครื่องเนี่ย เป็นเครื่องสูบตั้ง หนึ่งสูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศ แต่ที่ผมสัมผัสได้เนี่ย เครื่องยนต์ smooth มาก นิ่มมากๆ ไม่ได้ขี่แบบรถสูบเดียวอะ่ะ คือเทคโนโลยีรถสูบเดียวสมัยนี้ ผมว่าเขาทำ balance ได้ดี ดีมากๆแล้ว ในส่วนของ ชิลหน้าที่ให้ก็ สูงกำลังดี ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าถ้ามันสูงกว่านี้เนี่ย มันก็น่าจะดีนะ เพราะจะตัด ตัดลมออกไป ที่ปะทะหมวกเนี่ย ตัดไปได้เยอะเลย แต่คิดไปคิดมา การที่จะตัดลมได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ คุณต้องขี่เร็วมากๆ อย่างน้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ เนี่ย คุณถึงจะรู้สึกว่า ชิลสูงๆอ่ะ มัน ช่วยคุณแล้ว แต่เนี้ยเราขี่คันเนี้ยผมพูดเลย top speed ผมเผลอๆผมไม่ได้ลองด้วยเนี่ย top speed อาจจะได้แค่ประมาณ ร้อยสี่สิบอะผมว่าไม่เกินอะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลอง ลองทำ top speed ดูแล้วก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนท้ายแล้วกัน ก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีตอน น้ำมัน กำลังจะหมด ตอนนี้ก็ฟังเพลงกันชิวๆไปก่อนแล้วกันครับผม มาครับทุกคน เจอกันสักที ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ใน ตัวเมืองเลย ก็ Himalayan คันนี้ก็เป็นรถที่ ทำให้ผมเดินทางมาไกลที่สุดแล้วนะ ในบิดหมดถัง อี พี ที่สี่ เมื่อกี้ก็เริ่มวอดแล้ว ก็เลย กด ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งมากี่กิโลแล้วนะ เพราะว่า พอ วอดแล้ววอดแล้ว คือพอมันขึ้นเตือนขีดแดงเนี่ย ตรงเนี้ยขีดแดงขีดแรกของของถังน้ำมันน่ะ มันก็เปลี่ยนจากทริป A เป็นทริป F เลย ไป หมดดื้อๆเลยทุกคน แต่แค่ หมดแล้ว หมดดื้อๆเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยว จอดไหนดีเนี่ย จอดนี่เลยแล้วกัน เออ ทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า กิโลเป๊ะเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกัน เรียบร้อยนะครับ ขี่จน หมดถังเลยกับ Royal Enfield Himalayan คันนี้ ถังน้ำมัน สิบห้า ลิตรนะครับ ทำระยะทางไปได้ทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร พอดีเป๊ะๆเลยนะ ก็ น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดของ ทั้งหมด สาม อี พี รวม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ คันนี้ได้ระยะทางเยอะที่สุดนะครับ สามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร เอ่อ เดี๋ยวเรามาหาค่าเฉลี่ยให้ดูกัน ค่าเฉลี่ย สามร้อยสามสิบเก้า หาร สิบห้า ยี่สิบสองจุดหก กิโลเมตรลิตร ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะหนึ่งเลยผม เจ้า Himalayan เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้ขี่เร็ว คือออกแบบให้ ขี่เดินทางไปเรื่อยๆ ชิวๆอะครับ ถ้าขี่ความเร็วสัก ร้อยหนึ่ง หรือร้อยสิบเนี่ยผมว่าน่าจะได้ระยะทางที่ มากกว่านี้ ประหยัดน้ำมันกว่านี้ แต่ทีนี้เนี่ยผมขี่ก็คือตามสไตล์ตามสไตล์ผมแล้วกัน ก็คือ ใช้งานจริงๆ รถติดก็ขี่ช้า ถนนว่างๆก็เร็วหน่อย แต่ก็ ไม่ได้เร็วจนเกินแบบ โอ้สองร้อยสามร้อยอะไรประมาณนี้ คือ มันไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ ด้วยความเร็วที่ทำได้เนี่ย ไม่เกินร้อยสี่สิบ top speed ก็อยู่ประมาณร้อยยี่ผมยืนพื้นร้อยยี่มาตลอดทาง จนตอนเนี้ย เราอยู่ที่ ตัวเมืองเพชรบูรณ์ อยู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์เลย มาพูดถึงเรื่องของท่านั่ง ท่านั่งผมว่า ก็กำลังดีครับ แต่เบาะรู้สึก ต่ำไปนิดนึงสำหรับผมเบาะคนขี่สำหรับผมนะ แต่ถ้าสำหรับคนตัวเล็กๆ ส่วนสูงไม่เยอะมาก ผมว่าน่าจะ กำลังพอดี ซึ่งถามว่าเมื่อยไหม มันก็มีบ้างแหละ แต่ว่าเมื่อยในระดับที่ ที่เรารับได้อ่ะ เออ ลองนึกดูว่า เรานั่งเก้าอี้เฉยๆอ่ะ ยังเมื่อยเลยถูกไหมครับ อ่า เมื่อกี้มันมีทิป F ขึ้นมา มันขึ้นมาตอนที่เข็ม ของเกน้ำมันมันใกล้จะหมด มันขึ้นเป็นทิป F ขึ้นมาก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นการแจ้งเตือนว่าเอ้ย เตรียม หา ปั๊มหรือเตรียมเติมน้ำมันได้แล้วนะเพราะน้ำมันจะหมดแล้ว ซึ่ง ถ้าใครขี่รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ จำค่านี้ไว้เป็นมาตรฐานก็ได้ ก็คือ ถ้าขึ้นโหมด Trip F เมื่อไหร่ รถเราจะวิ่งได้อีกประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าโล ของผมมาวิ่งไป หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ตีว่าหนึ่งร้อยยี่สิบโล ไม่เกินนี้เพราะฉะนั้นถ้าขึ้น Trip F คุณยังขี่ได้อีกเป็นร้อยโล โอเคนะเข้าใจตรงกัน ก็ฝากไว้ครับสำหรับ บิดหมดถัง อี พี สี่ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ก็แค่นี้ก็ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ใน อี พี ต่อๆไปละส่วนคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว เตรียมตัวกลับบ้าน เติมน้ำมันก่อน แล้วเจอกันครับ